You you เคยเคยเจอเจอผีอะ
ไม่เคย
แล้วแล้ว you เคยฝันร้ายแบบเจอปะ
เคย
ผีผีไม่เป็นไงวะ
ฮีตาบวม
ฮะ
ฮีตาบวม
ตาบวมเลยเหรอ
ฮีบวมเลย
ใช่เหรอ
ฮีมีเลือดตัวเต็มเลย
ใช่เหรอ
ฮีมีมีเลือดมีแผลฮีเป็นแผล
เป็นแผลเลยเหรอ
ฮีฮีจูออนน่ะเลือดเต็มเลย
เลือดเต็มเลยเหรอ
ฮีเลือดออกแบบว่าทั้งตัว
ทั้งตัวเลยเหรอ ใช่เหรอแล้วยูเคยเจอแบบไหนอีกอะ
ฮีบวม
ฮะ
ฮีบวมฮีอ้วนเลยฮีใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่เลยเหรอ
ฮีตัวใหญ่
แล้ว แล้วเคยเจอแบบมันไล่ฟัดกัดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ฮีไล่กัดเลย
ฮะ
ฮีไล่กัดคนเลย
ใช่เหรอวะ
ไล่กัดเลือดออกเลยฮีเลือดออกเลย
เลือดเลือดเลือดออกเลยเหรอ
กัดคนเลือดออกเต็มฮีเลย
มึงไม่มึงแน่ใจเหรอว่าผีหรืออะไรอ่ะ
ใช่ไหมแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่า เอยอย่าไปตู่ให้คนอื่นกูไม่ได้
โอ๊ก
เออกูได้ยินอยู่เอ้าตู่อะไรก็พี่มิวเป็นคน
โอ๊ก เรียกทำไม
พี่คนนั้นยุให้พวกแกตีกันเลยอ่ะตีกันเลยอ่ะ เอาพี่มิวพี่มิวเป็นคนบอกกับพี่ตั้ม
โชว์แพ้หน่อย โอ๊กพี่ขอโทษ
บอตั้ม แล้วแล้วเพื่อนพูดอะไรอีกต่อไปที่กู
พี่ขอโทษ
ไม่พี่เขาไม่พูดอะไรพี่เขาก็เลยเดินไปเอากระเป๋า
โอ๊กจะโทษให้พี่ได้ไหม
บ้ามึงมาอยู่นี่แล้วเพื่อนได้มาหา ไม่
โอ๊ก
อะไร
คิดเป็นแฟนกับพี่เทมเนาะ
บอย
พี่เทมชอบแก
เป็นบ้าเป็นแม่เลยเหรอ จะถ่ายแล้วนะมาทำถ่ายแล้ว
ป้าก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ป้ายังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะเขาทะเลาะกับแม่เขาไอ้บ้า
เขาไม่ได้ทะเลาะกับแม่เขาหรอกผมรู้
มึงรู้ตอนไหนเนี่ยมึงอะ
เพราะถ้าเขาจะทะเลาะกับแม่เขา มันก็คงบาปไปนานแล้วแหละว่ามันใกล้จะวันแม่แล้ว ว่ามันใกล้จะถึงวันแม่แล้วลูกก็ต้องทำความดีต่อแม่
แล้วเองทำไมไม่สอนมันนะเมื่อกี้เนี่ย
นี่สอนเขาเพื่ออะไรล่ะ
อ้าวไอ้ห่าเขาทะเลาะกับแม่เขาไง
เขาไม่ทะเลาะกับแม่เขา
เอ็งรู้ได้ไงเขาไม่ทะเลาะกับไอ้ถามใครเขาดูแล้วเขาทะเลาะกับแม่เขา
ไม่ได้ทะเลาะกันแต่ป้าทะเลาะกับเขาเองอยากป้าอย่าหาเรื่องผมก็โทรตามสบายเลย ผมเป็นคนไม่ถูกตีกับใคร
ไปเรียกตำรวจมาป่ะ
แต่ผมแต่ผมแค่ช่วยเขาเฉยๆ ผมไม่ได้ช่วยให้สามัคคีกับคนอื่นผมผมช่วยแค่ แค่อยากเห็นว่าคนอื่นเนี่ย
ไอ้ ไอ้ก็สอนเองมาเนี่ย
ดี ผมรู้นะ ว่าป้าน่ะอยากหาเรื่องทะเลาะกับผม เรื่องไม่จบง่ายๆ
ยายเล็กมาหาใครยายเล็ก
เรื่องไม่จบง่ายๆหรอกครับ